เดิน grapevine ลง Mambo three-way ไป ยกขา hop hop baby หมุน เดินตัว L ไป ดีครับ double slide ไป side สองไป Mambo อย่าผิดขา stomp V ตัว L ไป grapevine baby หมุนขึ้นมาเตะ double หมุน leg curl lock back ขึ้น turn grapevine baby turn three-way ไป hop baby ชุดสองเดินขึ้น เดิน double slide slide side สองมา Mambo เปลี่ยนขา stomp V ตัว L ไป grapevine มา baby turn เตะขาขวา หมุนไปอ้าว leg curl lock back หมุน grapevine ดีครับ three-way มา hop ไป baby ขาซ้ายเดินขึ้นไป ดีครับไปเดิน double double side ไป Mambo เปลี่ยนขา stomp วี แอล มา V ดีครับ grapevine หมุนเตะ double ไป leg curl L lock back หมุน grapevine baby turn two way three way มา hop baby เดินตัว L ไป double slide double side สองครั้ง ปล่อยเองได้ยัง stomp หมุน วี แอล วี แอล grapevine จบชุดนี้แล้วไปเอง เตะขาขวา หมุน leg curl ไปเองขาขวา lock back ขึ้น ล็อก grapevine Mambo three-way ขาขวา ขาซ้ายลอย hop baby ซ้าย ดีครับ เดินตัว L ชุดสอง double slide side tap สอง Mambo ซ้าย stomp ขวา วี แอล ชุดสามขวา grapevine baby โอ้โห หวานเจี๊ยบ หมุนขึ้นมาเตะขาซ้าย ดีครับ หมุน leg curl L ซ้าย ขาล็อกซ้ายชุดแรก grapevine ซ้าย ลง three-way ซ้าย ยกขาขวาลอย hop baby ขวา ขาขวาเดินตัว L เดินขึ้นตัว L double slide ลง Side tap สอง เปลี่ยนขาซ้าย stomp V ขาซ้ายชุดสาม L ซ้าย ดีครับ grapevine ลงไปโอ้โหหวานเจี๊ยบไม่น่าเชื่อเตะ double kick จะได้เลยทุกคน leg curl ชุดแรกใหม่ lock back ชุดแรก เดิน lock back grapevine ลง อะไรมันจะง่ายในขนาดนี้ T-way ยกขาซ้ายลอยยกขาซ้ายลอย baby เดินขาซ้ายตัว L เดินตัว L double tap slide side tap สอง mambo ซ้าย stomp ขวา ชุดสามครับ V ขาขวา L ไปสวยงาม grapevine baby โอ้โหหวานเจี๊ยบเตะขาซ้ายสองย่ำ leg curl ขาซ้าย ชุดแรกขาซ้ายอีกสามชุดพอเดิน grapevine ครับไปวัยรุ่นวัยรุ่น T-way ยกขาขวาลอย ดีครับ baby ขาขวาเดินตัว L หันหลังไป ดีครับ double tap slide เหลืออีกชุดเดียวแล้ว side tap สองดีครับจะใกล้ได้กลับบ้านแล้วเปลี่ยนขา stomp ชุดสุดท้ายใกล้กลับบ้านพี่ไปใกล้กลับบ้านแล้วชุดนี้จบแล้วไปกลับบ้านได้แล้วไปครูปล่อยแล้วโรงเรียนเลิกไปไป leg curl L ไป step touch อ่ะโอ้โห หวานเจี๊ยบอ่า